ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาร์ตี้นะคะ วันนี้มาเจอกับไอซ์แบบหน้าสดเลยนะคะ มีแค่คิ้วอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะไอซ์จะมา REVIEW แป้ง Babalah ให้ดูนั่นเอง เป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ ชื่อว่า Babalah Oil Control and UV Two Way Cake Magic Powder SPF 20 นั่นเองค่ะ เป็นแป้ง Babalah สูตรใหม่นะคะ นี่คือโฉมหน้าของเขาฟรึม
คือก็ยังคงเป็นแพ็กเกจสีดำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยเป็นสีม่วงนี่ความแตกต่างไอ้มี 2 รุ่นเลยนะคะ พูดเลยค่ะว่าจริงๆวันนี้ไอ้เป็นแฟนของแป้งบาบาร่ามากๆนะ เพราะว่าแบบว่ามันปกปิดค่อนข้างดีแล้วคือเป็นอะไรที่แบบใช้ตัวเดียวจบ คือเป็นตัวที่แบบพกจริงๆอะ
เขาก็จะบอกว่านี่มันจะให้การปกปิดที่บางเบาแล้วก็แนบสนิทนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะ อันนี้คือรุ่นใหม่ที่พัฒนาออกมาให้ดีกว่าเดิม โดยที่เขาบอกว่ามันจะปกปิดได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คุมมันมากยิ่งขึ้นด้วย คือเหมาะมากๆสำหรับสาวไทยอย่างเราที่ต้องการให้หน้าแบบ matte แล้วก็ให้หน้าไม่มัน หรือว่าใครที่ต้องทำกิจกรรม outdoor อะไรเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยแบบเฮ้ยตอบโจทย์นั้นจุดๆนั้นนะคะ
พูดถึงความแตกต่างของหน้าตาของทั้งสองอันก่อนอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะก็จะเป็นเรียบๆแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีความอายุงอายะค่ะ คือจะมีความดูเป็นแม่มดมากยิ่งขึ้นเห็นปะจะมีแบบลายที่คล้ายๆแบบว่าดูมีความหลุยส์อะไรอย่างนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วงคือดูแบบดู glam มากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยเขามีให้เลือกถึง3สี นี่ค่ะ มีให้เลือกถึง3สี รุ่นก่อนเนี่ยเขาจะมีให้เลือกแค่2สีเท่านั้น คือเป็นเบอร์อ่อนแล้วก็เบอร์เข้ม อันนี้คือเบอร์ที่ไอใช้นะคะ คือเบอร์ 21 เป็นสำหรับผิวขาวอมชมพูนั่นเอง
จริงๆก็ดูขาวกว่าผิวไอเนาะแต่ว่าทาแล้วมันก็พอดีนะ
อันนี้คือเบอร์ 01 นะคะสำหรับคนที่มีผิวขาวเหลือง จริงๆอ่ะไอใช้ได้2เบอร์เลย ไอจะใช้เบอร์ 21 ก็ได้ หรือว่าจะใช้เบอร์ 01 ก็ได้นะคะ นี่เป็นผิวสำหรับผิวที่แบบค่อนข้างขาว แต่ว่าอันเนี้ยมันจะค่อนข้างเหลืองกว่า เห็นไหมมันจะค่อนข้างเหลืองกว่าหน่อย คือถ้าเกิดวันไหนที่ต้องการแบบปกปิดแนบเนียนสนิทกริบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นสีเข้ม มันก็จะปกปิดได้ดีกว่านะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 2 นะคะสำหรับคนที่มีสีผิวที่แบบค่อนข้างเข้มหรือว่าเป็นสีน้ำผึ้งหน่อยก็จะเป็นเบอร์นี้ เปิดตลับออกมาปุ๊บกรึ๊บก็จะเจอแป้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจกอยู่ตรงนี้ กระจกใหญ่ขึ้น กระจกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะมีพัฟอยู่ด้านล่าง ซึ่งพัฟของเขาเนี่ยไม่ใช่พัฟแบบฟองน้ำอ่ะ มันใช่ฟองน้ำป่ะ มันไม่ใช่ฟองน้ำสำหรับไอซ์ มันไม่ใช่ฟองน้ำแบบฟองน้ำปกติอ่ะ มันไม่ใช่ฟองน้ำแบบที่เราคุ้นเคย มันจะเป็นฟองน้ำที่มีความฟู แล้วก็ดูมีความเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่ เนื้อที่ค่อนข้างดีเลย คือใช้แล้วรู้สึกว่ามันแบบ ไม่รู้ว่ามันช่วยให้มันปกปิดมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า แต่สำหรับไอซ์รู้สึกว่าฟองน้ำเขาดีแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ เหมาะกับแป้ง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะมาลองทาให้ดูเลย นี่ไอซ์จะให้ดูซูมมาใกล้ๆเห็นไหมว่าหน้าไอซ์เนี่ยมันจะแบบว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
คือเรื่องนูนเนี่ยเราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะคือความนูนมันไม่สามารถทำให้หายไปได้ แต่ว่าเราทำให้ความแดงหายไปได้ 1 2 3 เริ่ม อ่ะ เห็นไหม ในส่วนของความแดงหายไปเยอะอยู่
แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบสิวแบบมหาสิวอะค่ะ มันก็เลยจะแบบว่าทำให้แป้งเนี่ยยึดเกาะได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเทคนิคของไอก็คือนี่นะคะ ตึงๆ อันนี้คือ BB ของ Babalah เช่นเดียวกัน ไอจะแต้มไปแค่นิดเดียวพอให้มันพอแบบว่า คือตอนนี้ผิวที่มันเป็นสิวมันจะแห้งมากใช่ไหมคะ เราก็จะแต้มไปนิดนึงพอให้มันมีแบบความชุ่มชื้น
ทำไมต้องมาเป็นตรงนี้อ่ะเข้าใจปะแล้วก็เจ็บมากใครเคยเป็นสิวตรงจมูกมันจะเจ็บมากอ่ะนึกออกปะแบบเฮ้ยคือแก้มตั้งกว้างมันเป็นตรงจมูกเนี่ย
แล้วก็จะนี่เห็นไหมพอมันเริ่มมีความชุ่มชื้นนิดนึงก็จะโปะเข้าไป ทีเนี้ยแนบสนิท
<laughs> สิวก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเห็นปะเนียนกริบ
ถ้าใครเป็นสิวอะอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยตบแป้งอันเดียวมันเอาไม่อยู่ใช่ค่ะมันเอาไม่อยู่เพราะว่าสิวเรามันมีความแห้งแล้วมันมีความเป็นผิวหนังที่ไม่ปกติอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นไอแนะนำว่าให้ใช้ BB ส่วนอื่นๆเห็นไหมว่าไอก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นกระจางๆตรงนี้มีรอยคล้ำใต้ตาซึ่งหนักมากนะคะตรงนี้ก็จะมีรอยแดงๆนิดหน่อยโอเค ตรงนี้ก็มีรอยเห็นไหมแดงๆตรงนี้อะ จะทาให้ดู ทาง่ายๆเห็นปะตบตบตบก็ได้อะจะทาอีท่าไหนก็ได้อะให้มันโดนผิวเรานะคะโดนใต้ตานะใต้ตา ในส่วนของใต้ตา
ในส่วนของใต้ตาหายไปเกือบหมดเลยกระก็หายไปเกือบหมดเลยเห็นไหมสีผิวก็สม่ำเสมอขึ้นนี่ อ่ะให้ดูความแตกต่าง นี่คือฝั่งที่ทาแล้วนะคะดูมีความตื่นมีความใต้ตาหายไปแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยดูอาการหนักอยู่เหมือนกันเหมือนเป็นซอมบี้นะคะ อ่ะมา
ปกปิดได้ดีเลยนะคะ
ต้องบอกว่ามันคุมมันมากขึ้นจริงๆคือไอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นผิวทั้งผิวผสมนะคือสามารถใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่ต้องซับได้หรือว่าซับก็แบบใช้ทิชชู่ครั้งเดียวตอนแบบบ่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ซับแล้วก็แบบฟึบแล้วหน้ามันก็กลับมาแบบละมุนเหมือนเดิมนะคะเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยคือมันเป็นแป้งที่พกติดกระเป๋าเลยนะรู้สึกว่ามันง่ายดี
ถ้าถามไอนะว่า2รุ่นนี้อันไหนดีกว่ากันเนี่ยคือพูดยากคืออันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันใครที่มีผิวมันแบบหน้ามันง่ายมากๆอ่ะคือเขาบอกเลยว่ายูควรซื้อรุ่นนี้
เงี้ยคนที่หน้ามันคนที่ต้องการปกปิดขั้นสุดคือรุ่นนี้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้ปัญหาผิวอะไรมากก็แค่อยากให้หน้าเนียนก็รุ่นนี้ก็ได้เพราะแค่รุ่นนี้จริงๆมันก็เนียนมากพอแล้วเราคิดดูดิว่ารุ่นเนี้ยมันเนียนมากพอแล้วนี่มันยังเป็นแบบตัวแม่กว่าเนียนอีกอะคือแบบเนียนมากกว่าอีกเพราะฉะนั้นก็มีทางเลือกให้2อันนะคะวันนี้ก็มาลองใช้นี้ให้ดูนั่นเองเนียนมากเขาก็บอกว่ามันเนี่ยสามารถกันเหงื่อแล้วก็กันน้ำได้อย่างเต็มที่
ซึ่งตรงจุดนี้ไอขอ confirm นะคะว่ามันกันเหงื่อได้จริงๆคือเหงื่อของเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรหน้าของเราได้จริงๆนะกัน UVA UVB มีวิตามิน C มีวิตามิน E ไม่เป็นคราบแล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนาน
จบแล้วอะคือง่ายมากเสร็จในส่วนของงานผิวนะคะ โอเค และเพื่อเป็นการ complete look นะคะ ให้แบบว่าดูสดใสมากยิ่งขึ้น คือขั้นตอนผิวเนี่ยเราง่ายและเราตัวเดียวเราจบเลย เวลาเรามาแต่งสีสันให้กับใบหน้าของเรานะคะ ไอก็จะมาเลือกใช้สีแค่สีเดียวค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้โทนสีส้มสีเดียวเลยนะคะ เป็นประมาณว่าแค่สีเดียวก็เปรี้ยวได้อะไรอย่างนี้ค่ะ คือแบบ
โดยจะใช้เป็นสีส้มนะ คือสีส้มนี่เป็นสีที่แบบสดใสร่าเริงบันเทิงใจมากๆนะคะ แล้วก็ใช้วันนี้คือแบบสวยสดใส ตาก็ได้แก้มก็ได้ปากก็ได้นะคะ
ไอจะใช้ของแค่ 2 อย่างเลยนะคะ คือ blush on สีส้ม อันนี้เนี่ยคือยี่ห้อ Essence นะคะ มีส้มไล่ไปแดง แต่จะใช้แค่สีส้มนะ แล้วก็อันนี้คือ Wet n Wild นะคะอันนี้เป็นลิปสติก Wet n Wild ชื่อสีว่า Tangerine the Alarm นั่นเองนะคะ แค่ 2 สีนี้ทำให้หน้าของไอซ์สดใสขึ้นมา
ใช้นี้เป็นอายแชโดว์ก่อนเลย นี่สีส้ม ทาไปที่ตาเลย ใช้นิ้วนี่แหละค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องยากเลย
แล้วเราก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นอายไลเนอร์ทรงที่เราถนัด แล้วเราก็ปัดแก้มด้วยสีส้ม สีเดิมที่ตาของเรานะคะ
ปัดตรงนี้
คือพอใช้สีส้มเนี่ยมันทำให้เราดูแบบเปรี้ยวอะค่ะ คือถ้าเกิดเป็นสีชมพูเนี่ยมันก็จะหวานใช่ไหม มันก็จะแบบหวานจ่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าใช้เป็นสีส้มปุ๊บอะ มันทำให้ดูแบบสดใสแบบปิดปาดขึ้นมา ไม่รู้ดิ มันดูแบบมีชีวิตชีวานะไอว่า สุดท้ายค่ะ ลิปสติกสีส้มนะคะ คือแท่งนี้แหละที่ทำให้เรามีลุคที่สดใสซาบซ่าได้ง่ายๆเลยนะคะ
จริงๆ เชื่อไอซ์ทาลิปสีส้มปั๊บ หน้าเจิด หน้าตื่น หน้าแบบ หน้าสวยเสร็จขึ้นมาภายในเวลาแบบไม่กี่นาทีนะคะ
เสร็จเรียบร้อย คือแบบใช้เวลาทั้งหมดไอ้ว่าทั้งลุคเนี่ยใช้เวลา 5 นาทีก็พอ คือแบบแป้งก็เร็ว ตาก็เร็ว ทุกอย่างเร็วหมด ใช้ของแค่ไม่กี่อย่างด้วย คือเป็นลุคที่ว่าเป็นลุคที่ เฮ้ย ได้เรื่อง เอาเรื่องเลยเหมือนกันนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วจบเรียบร้อยนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วมากนะคะ แต่งหน้าก็เร็ว รีวิวก็เร็วทุกอย่างเร็วไปหมดเลย ก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Babalah ก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ วันนี้ไอไปก่อนแล้ว แล้วคราวหน้าจะมาทำอะไรให้ดูกันอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ